可以跑出来，这边转转转，对对对对。
อ่า มาตอนนี้ ก้อนนี้นะ ดูนะ这先弄错的，然后做好的แบบไม่ดีนะ
用错的这个哈，
อ่าแบบไม่ดี
用错
แค่นี้โอ้เจ็บเลย
这不舒服，
อันเนี้ยอ่าแต่ว่าถ้าดีนะ
先卡住那个吐出来的骨头，
อ่าแล้วก็เอานิ้วเนี่ย กดเข้าไปก่อน
这这卡住了，
อยู่ตรงนี้ละ
这样子，然后呢，塞进来，
แล้วบิดเข้าไปนิดนึง
往眼睛方向。
พุ่งไปทางลูกตา
สี่สิบห้าองศาได้เนาะ
45 องศา
你注意看啊，它有又弯又转的力量同时动作。
ทั้งควงทั้งสะบัดไปด้วยในตัว
啊，
โอ้โห
有没有听到？
เดี๋ยว
这边靠，有没有？
ดังไหมจ๊ะ
เดี๋ยวดังมาก
有没有感觉往那边方向？
แล้วก็แรงเขาเนี่ยไปทางลูกตาข้างซ้ายแทบหลุดออกมาเลย